สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาดูการรื้อถอนห้องเย็นนะครับ อันนี้ก็ เป็นห้องเย็นนะครับ เก็บแช่ น้ำนะครับ แช่นม นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ จะคืนพื้นที่นะครับ เช่าตึก อาคารอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ ลูกค้าก็ได้เช่า ตึกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะคืนพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็เลยจะต้องมารื้อถอนห้องเย็นตรงนี้นะครับ นะฮะการรื้อถอนก็จะมีรื้อถอนห้องเย็นนะครับ ก็จะเป็นผนังนี้นะครับรื้อถอนตู้ control นะครับ ก็จะมีรื้อถอนตู้ control นะครับ ชุดไฟฟ้านะครับ แล้วก็เครื่องทำความเย็นนะครับ เครื่องอยู่ข้างบนตัวนี้นะครับ แล้วก็คอยล์เย็นจะอยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีรื้อถอนห้องเย็นประตูพวกนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นคอยล์เย็น ก็จะรื้อถอนคอยล์เย็นที่อยู่ด้านในนะครับ นะฮะตอนนี้ก็ได้รื้อห้องเย็นเสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะก็จะมีเครื่องนะครับผมชุดคอยล์ร้อนนะครับผมแล้วก็ชุดคอยล์เย็นนะครับ ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นประตูฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้ control นะครับปึ๊บอยู่ด้านบน อันนี้ก็จะเป็นผนังชุดผนังนะครับ ห้องเย็นนะครับ แล้วก็จะเป็นประตู แล้วก็หลอด ไฟส่องสว่างนะฮะ ส่วน ด้านล่างนี้ก็จะเป็นชุดเพดานนะครับ ส่วนชุดพื้นตัวนี้ก็จะเป็นพื้นปูนนะฮะ นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นปูนนะครับ แล้วก็จะมีโฟมอยู่ด้านล่างนะฮะ เห็นไหมครับ ก็เวลาทำห้องเย็นก็จะมี โฟมอยู่ด้านล่างก่อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ปูนอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะเป็นห้องเย็น นะครับ